ยินดีต้อนรับสู่ Drive Dose ช่องที่นำเสนอข้อมูล และรีวิวเกี่ยวกับยานยนต์ที่คุณรักวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Honda Wave 125i รุ่นใหม่ล่าสุด รถจักรยานยนต์ครอบครัวที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย Honda Wave 125i โดดเด่น ด้วยดีไซน์สปอร์ตและทันสมัยมาพร้อมกับไฟหน้าเลดใหม่ ที่ให้ความสว่างกว้างและไกลเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน หน้าปัดเรือนไมล์แบบ LCD มัลติมิเตอร์ประสาน เทคโนโลยีจอแสดงผลที่เรียบหรู และมีมิติแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจนพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ หนา XL Size UBOX ความจุ 17 ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้อย่างสบาย พร้อมถังน้ำมันขนาด 5.4 ลิตร ที่ช่วยให้คุณขับขี่ได้ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเติมน้ำมันบ่อยครั้งเครื่องยนต์ Honda Smart Engine ขนาด 125 cc หัวฉีด PGM-5 ให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 71.4 กิโลเมตร ลิตรระบบกันสะเทือนใหม่ที่เพิ่มระยะยุบของโช้คอัพทั้งด้านหน้า และด้านหลังช่วยให้การทรงตัวดีเยี่ยม และซับแรงสะเทือนได้ดีในทุกสภาพถนน Honda Wave 125i มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีได้แก่สีขาว แดงสีเทา แดงสีดำ แดงสีขาวดำ สีแดง ดำและสีน้ำเงินดำ โดยมี 2 รุ่นย่อยคือรุ่นสตาร์ทมือล้อซี่ลวดราคาเริ่มต้นที่ 56,000 บาท และรุ่นสตาร์ทมือล้อแม็ก ราคาเริ่มต้นที่ 58,200 บาท หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งในเรื่องของความประหยัดทนทานและดีไซน์ที่ทันสมัย Honda Wave 125i คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชม Drive Dose แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ